สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy M51 มือถือแบตอึด 7,000 mAh จอ Super AMOLED พร้อมกับชาร์จเร็วในราคาเริ่มต้นเพียง 12,990 บาท ส่วนจะมีสเปค แล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go มาอีกแล้วนะครับสำหรับมือถือที่เปิดตัวแบบเงียบๆนะครับไม่บอกไม่กล่าวอยู่ดีก็เปิดตัวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy M51 นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ครับก็จะได้มีราคาและก็ข้อมูลนะครับหลุดออกมาทาง Samsung Official Store นะครับบน LAZADA แต่ว่ายังไม่สามารถซื้อได้นะครับเนื่องจากว่ามันขึ้นว่าสินค้าหมด แต่ก็จะจัดส่งในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของการดีไซน์และก็หน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับในด้านการดีไซน์หน้าจอรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display หรือว่าการเจาะหลุมไว้บนหน้าจอนั่นเองนะครับซึ่งตำแหน่งเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะครับ ส่วนการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการไล่เฉดสีตามสไตล์ซัมซุงนะฮะ การวางตำแหน่งกล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงลงมาเป็นตัว L อย่างเช่นเคยนะครับ วางไว้บนฐานตามสไตล์ปี 2020 นิยมเลยนะครับ เรียกได้ว่าการดีไซน์แบบนี้มันก็คล้ายๆกับเจ้าตัว A51 A71 หรือเปล่าบอกได้เลยว่าคล้ายครับ <laughs> ส่วนในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 3 ด้านของหน้าจอครับก็ถือว่าเป็นขนาดหน้าจอที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็เสริมความแข็งแรงมาด้วยกระจก Gorilla Glass 3 นะครับชนิดของหน้าจอเองเนี่ยก็ถือว่าให้มาคุ้มค่าเลยนะครับเป็น Super AMOLED เนาะพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C แล้วนะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน น้ำหนักตัวเครื่องครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 213 กรัมเลยนะครับ ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักไปนิดนึงนะครับ แต่เมื่อเทียบกับขนาดของหน้าจอแล้วก็เทียบกับแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าพอรับได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับจำเป็นจะต้องใช้งานมือเดียวบ่อยๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีเมื่อยแน่นอนนะครับสำหรับหน้าจอขนาดนี้แล้วก็น้ำหนักขนาดนี้นะฮะถ้าใส่ซิมครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Triple Slot นะครับสามารถใส่ได้2ซิมการ์ดแบบ Nano SIM แล้วก็สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นะครับซึ่งน้อยรุ่นแล้วนะครับที่จะสามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ บางคนนะครับก็อาจจะใช้งานแบบว่า SD card เก่าหรือว่าอยากจะเก็บข้อมูลไว้ใน SD card ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามือถือที่เปิดตัวออกมาใหม่เนี่ยไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ แต่ว่าตัวนี้เพิ่มได้นะครับการสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 นะครับครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน2.0 จากทาง Samsung CPU ครับเลือกใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon 730 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.2 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 618 ในด้านของความเร็วความไหลลื่นในด้านของการใช้งานทั่วไป หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมเองครับ บอกได้เลยว่าซีรีส์ 7 แล้วเนี่ย ใช้งานได้สบายๆ หายห่วงเลยนะครับ อาจจะเอาไปเล่นเกมไต่ rank กับเพื่อนๆ หรือว่าอาจจะเอาไปเล่นใช้งานทั่วๆไปนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวนะครับ Quad Camera โดยตัวหลักครับจะให้มาอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง GF 1.8 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลนะฮะซึ่งเลนส์ Ultra Wide ของเขาสามารถกางสูงสุดได้ถึง 123 องศาเลยนะครับ แล้วก็บวกมาด้วยกับเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 5 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ 4K 30 frame rate นั่นเองนะครับ ในด้านของเรื่องกล้องหลังครับ แน่นอนว่า Samsung เนี่ยเป็นแบรนด์มือถือที่ในด้านของเรื่องกล้องครับ คนไทยเนี่ยไว้วางใจมาเป็นเวลายาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความละเอียดครับ รุ่นนี้เนี่ยก็มีมาให้ครบเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเลนส์ต่างๆนะครับ รุ่นนี้ก็มีมาให้ครบถ้วนเช่นกันนะฮะ ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงที่ f 2.0 เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหน้าได้ที่ 1080p 30 frame rate ในด้านของกล้องหน้าเองครับ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะว่ากล้อง Samsung เนี่ยมัน beauty เกินไปหรือเปล่า เรียกได้ว่าแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล้องหน้าของทาง Samsung เองเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอาโหมด beauty หรือเปล่า หรือว่าจะไม่เอาก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลือกหรือว่าเราปรับเอาเองเลยนะครับ การรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 5 Bluetooth 5.0 หรือว่า NFC ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ฮะรุ่นนี้จะให้มาที่ 7,000 mAh กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่แบตอึดมากๆนะฮะเมื่อเทียบกับขนาดหน้าจอหรือว่าเทียบกับความหนาของตัวเครื่องนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่เยอะมากๆนะครับสำหรับ 7,000 mAh นอกจากนี้นะครับก็มาพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์ด้วยกันนะครับ ซึ่งชนิดของหน้าจอเนี่ย Super AMOLED เนี่ยมันก็อาจจะกินพลังงานบ้างนะครับในด้านของการใช้งานเมื่อเปิดหน้าจอทิ้งไว้เนาะแต่ CPU ของเขาครับเจ้าตัว Snapdragon 730 เนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรม 8 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับดังนั้นการกินพลังงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้น 7,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานได้ทั้งวันเลยนะครับส่วนการที่เขาให้ชาร์จเร็วมาที่ 25 วัตต์นะครับก็ถือว่าเป็นการดีนะครับเนื่องจากว่า 7,000 มิลลิแอมป์เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ให้ชาร์จเร็วมาเลยเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานมากนะครับในการชาร์จ ซึ่ง 7,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเทียบเท่ากับพวกแท็บเล็ตได้เลยนะครับเพราะว่าแท็บเล็ตบางตัวเนี่ยแบตเตอรี่น้อยกว่า 7,000 มิลลิแอมป์ก็มีนะครับอันนี้ไม่เอ่ยถึงนะครับว่าเป็นรุ่นไหน ส่วนในด้านของสีครับรุ่นนี้ก็จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับสีแรกเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับซึ่งก็จะมีการไล่เฉดสีเล็กๆน้อยๆนะครับตามสไตล์เขาส่วนอีกสีหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีขาวนวลๆนะครับเดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้ดูเนาะซึ่งแต่ละสีครับก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปนะครับใครชอบโทนสีเข้มๆดุๆนะครับก็แนะนำเป็นสีดำส่วนใครที่ชอบโทนสว่างๆ bright ๆก็แนะนำเป็นสีขาวเลยนะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างนะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีความจุอยู่ที่แรม8 GB ROM 128 นะครับโดยราคาที่เปิดตัวมาอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นครับจะอยู่ที่ 12,990 บาทนะครับตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลแล้วก็มีราคาอย่างชัดเจนนะครับโผล่ในด้านของ Samsung Official Store บน LAZADA นะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันขึ้นสถานะว่าสินค้าหมด เนื่องจากว่า Samsung นะครับเขาจะวางจำหน่ายแล้วก็จัดส่งจริงๆเนี่ยในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้เลยนะครับใครที่อยากจะได้นะครับสามารถสั่งซื้อแล้วก็จับจองได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy M51 นี้นะฮะและนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy M51 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะเข้าไปอ่านสเปคมือถือรุ่นนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER.com ได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะเข้าไปติดตามข่าวสารว่ามีมือถือรุ่นไหนอัปเกรดกันบ้าง สามารถเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ได้เลยนะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream m u l i Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย